อาจารย์หนึ่ง ภาณุวัฒน์ ซินแสจัดให้สร้างเซอร์ไพรส์ร้องเพลงเปิดงาน Miss Chinese International Thailand 2025 พร้อมเผยเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่ที่ได้ครูนัทสึ ธิติเชษฐร์เรียบเรียงเนื้อหาจากเรื่องราวของตัวเอง แถมแอบกระซิบว่าจะมีซุปตาร์มาร่วมโปรเจกต์อีกด้วย แฟนๆ เตรียมติดตามผลงานกันได้เลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่งนะคะ
สวัสดีครับคุณณัฐธิติเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับผมน้องฟรองก์ครับ
ค่ะ
อ๋อสามสาว Spice Girls ค่ะจริงๆแล้วตื่นเต้นมากๆเลยนะ
อาจารย์
ถือว่าเป็นเวทีแรกเลยนะ ที่เราได้มาร้องเพลงจีน แล้วก็เป็นเวทีที่ได้คอนเซปต์ที่แบบว่า ตัวเจ้าของบอกว่าอาจารย์ช่วยแบบว่าเป็นเจ็บจีนๆเปรี้ยวๆได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็แบบอ้าวเอาไงดีอ่ะโอเค ในเมื่อเราแบบผอมลงละ เราก็เลยขอสวยสักนิดนึงแล้วกันนะฮะกับเวทีนี้ Miss Chinese ของเรานี่ต้องบอกว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ตื่นเต้นพอสมควร ฝึกนานนะ จริงๆชอบเพลงนี้มากเลย แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆ ผิดบ้าง แต่ก็แบบประกอบกันได้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเค เอาละฉันจะร้องเพลงนี้แหละอะไรแบบนี้
พร้อมกับร่วมเดินแบบทั้ง3ท่านบนเวทีด้วยยังไงบ้างคะ
ซ้อม
ก็จริงๆตื่นเต้นที่ตื่นเต้นเพราะว่าต้องมีสัตว์ด้วยนะครับเป็น Exotic Pet นะครับก็มันก็เป็นอะไรที่เราไม่เคยอุ้มแรคคูนมาก่อนเหมือนน้องฟรองก์เองก็
ค่ะ ค่ะ
งู
อุ้มงูครับไม่เคย
อย่างเงี้
ค่ะ
เหมือนกัน
ยเราก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ดีกว่า
แต่ โอ้แต่น่ารักมากเลยนะ ตอนแรกเขาบอกให้เราเนี่ย
อาจารย์ไม่ได้ถือ
ตอนแรกเขาจะให้เราถืองู แล้วบอกเรากลัวงู แต่ถ้า
จริงเหรอ
งูเป็นสัตว์แต่เรากลัว
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
โอเค
ค่ะ
มันก็เลยแบบตื่นเต้นที่เราบอกเราไม่ถือได้ไหมเราขอเดินเฉยๆได้ไหมอะไรก็ให้สองคนนี้ถือ
เข้าใจเข้าใจ
เพลงที่จะร้องวันนี้ไม่ได้เป็นเพลงในซิงเกิลของอาจารย์
ค่ะ
เป็นเพลงที่เรามาร้องแบบโอเค เราอยากร้องเพลงนี้แล้วเข้ากับบรรยากาศแต่เรามีเพลงที่กำลังจะเปิดซิงเกิลแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
MV เร็วๆนี้ด้วยครูนัทเป็นคนแต่งจะเล่าก่อนว่าเอาจริงๆนะตอนที่จะแต่งเพลงนี้เรารู้สึกเราร้องไห้ด้วยนะ
ได้ ค่ะ
เล่าไปก็ร้องไห้ไปที่ถามว่า
เล่าให้อาจารย์นัทฟัง
ครูถามว่าร้องทำไม
ค่ะ
บอกฉันอิงอ่ะเธอช่วยแต่งเพลงที่แบบว่าอิงกับความรู้สึกฉันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเพลงที่เพราะนะ
จริงๆอะผมเอาเรื่องราวในชีวิตเขาเลยนะครับ
ค่ะ
มาเรียงเป็นเพลง
ค่ะ
นี่เราก็มาดูว่าอะไรที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกที่เขาถ่ายทอดมาทั้งหมดได้มากที่สุดแล้วก็เรื่องของสไตล์เพลงเพราะว่าอาจารย์หนึ่งเขาก็จะมีในรูปแบบการร้องในแบบของเขาอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามจะหาแนวเพลงที่ดูเข้ากับเขาที่ฟังแล้วให้เราอยากให้คนฟังแล้วร้องไห้ตามเหมือนที่เขาเล่าอะไรแบบเนี้ย
<laughs> โอ้โหต้องบอกว่าเก่งมากนะครูรู้สึกยอมรับว่าอิวใจมากเลยนะคือมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใต้ลึกที่มันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดได้อะแต่มันถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงเพลงได้อันนี้
ค่ะ
คืออย่างน้อยเราเป็นเพื่อนอิวใจให้กับทุกๆคนที่มีความรู้สึกแบบเราได้ไหมอะไรแบบนี้
อย่างนี้ความ
ใช่เธอไปพักใจก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเธอมาถ่ายใหม่อีกรอบนึง
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
คือกว่าจะอัดจบ
อะไรนะชื่อเพลงอะไรฉันยังจำชื่อเพลงไม่ได้เลยเนี่ย
เอาอุบไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงของการเลือกชื่อว่าแบบอยากได้
เอาไว้ก่อน
อ๋อ
ชื่อแบบไหนที่มันเข้ากับอาจารย์ที่มัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ซ้ำกับคนอื่นด้วยอะไรแบบนี้
ยังหาไม่ได้ก็โยนให้กับครูนัทสึว่าเราอยากได้เพลงเร็วสักเพลงหนึ่งคือในชีวิตเราเนี่ย
ค่ะ
อายุเริ่มมากขึ้นเราก็อยากเต้นบ้างอะเนาะอยากสวยบ้างอะไรแบบนี้นะเป็นอะไรที่แบบว่า
เออ
เป็นความสามารถใหม่ๆของเราที่อยากจะแสดงออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากได้เพลงอะไรที่มันเป็นแนวร็อกแนวแบบได้เต้นบ้างได้แบบเปรี้ยวบ้างหวานบ้างแบบออกไปแล้วทุกคนแบบว้าวอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าไปทำการบ้านนานพอสมควรแต่ยังไม่ได้คลอดเพลงนี้เลยนะ
อ้าวเหรอก็คือเป็น
คือ
project ที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะคุณไอ
เป็นโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าเหมือนกับเดือนนี้เป็นเดือน Pride Month ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันเป็นเดือนที่แบบคนแบบสำหรับ
ค่ะ
LGBTQ ที่แบบอยากจะเฉิดฉายอ่ะผมมองว่าเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่แบบเหมาะกับการได้ทำอะไรที่มันแหวกแนวกว่าคน
ค่ะ
ใช
อื่นคือสไตล์อาจารย์หนึ่งแกบางทีแกร้องแต่เพลงช้าทีเนี้ย
่
ถ้าคนได้เห็นจริงๆว่าแบบมันหลั่นล้ามันสนุกก็คงแปลกตาครับ
คือเราก็สวยแล้วเนาะเราก็อยากเปรี้ยวบ้าง
ยากพอสมควรครับแล้วก็ไหนจะต้องถ้าทำดนตรีเสร็จไหนจะต้องหาครูมาสอนเต้นเขาอีกนะไหนจะต้องมีท่าเต้นไหนต้องอะไรผมว่าก็พอควร
คือด้วยการที่เราอะร้องเพลงช้ามาตลอดแล้วร้องเพลงกับความรู้สึกมาตลอดไม่เคยร้องเพลงเร็วเลยเราเลยบอกว่าเออคุณนัทเราอยากเปลี่ยนแนวบ้างอะขอหน่อยได้ไหมไหนๆสวยแล้วอยากเปรี้ยวเดี๋ยวจะลดหุ่นให้มากกว่านี้เออจะได้แบบได้
เลย
concept แบบเออได้ร้องเพลงเร็วๆได้เต้นบ้างอะไรอย่างงี้
เซ็กซี่บ้าง
เซ็กซี่บ้างอยากทำอาจจะเอามาเล่นใน MV นะแล้วก็น้องฟองเนี่ยมีหนังอยู่ภาพยนตร์อยู่หลายเรื่อง
อาตอนนี้มีหนังอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อะฮะทางช่อง 5ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้มีละครครับที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ ทาง แบบเป็นละครแนวพื้นบ้านครับ
อืมพื้นบ้านยังไงอะ
อยู่ เป็น คล้ายๆแบบว่าเกี่ยวกับพวกไถหญ้าดำนาเงี้ย
ค่ะไหมคะ
ตอนนี้งานทัวร์ยังเดินหน้าอยู่เหมือนเดิมเลยเราเป็นคนชอบทัวร์บุญเนาะเราก็พาทุกคนไปทำบุญกัน
แต่ตอนนี้หลายคนพยายามหันราคาเรื่องของโปรแกรมทัวร์และของบริษัทอาจารย์ล่ะคะ
โอ้โฮ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราต้องให้กำลังใจกันในเรื่องของการทำธุรกิจนะ
ค่ะ
แล้วก็ในทุกๆด้านเลยมันเป็นไปหมดแต่ยังไงก็แล้วกันอย่าไปท้อนะคะเอาว่าเรามีโพรโมชันใหม่ๆหรือว่าเรามีเทคนิคใหม่ๆเราก็ขุดขึ้นมานะคะแล้วก็ ถ้าชอบใจก็ไปถ้าไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรแต่มันอยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะการดูแลมากกว่าอย่างของอาจารย์เวลาที่ไปด้วยกันเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลตัวบุคคลเลยนะ
ค่ะ
ใช่เรารู้เลยว่าคนนี้ยังไงเราจะดูแลเขาแบบนั้นเราจะ heal ใจเขาตลอดระยะเวลา3วันเลยนะให้เขาได้เต็มที่กับการที่ไปเติมเต็มของเขากลับมาใช่มันคือพลังมีค่ะมีแน่นอนเรามี
อย่างนี้มีโปรเจกต์ไป
โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่มีความฝันและอยากทำก็คือเป็นโปรเจกต์การกุศลนะพูดได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
เป็นโปรเจกต์การกุศลที่เราอยากจะมีแบบเราเป็นคนชอบร้องเพลงเนาะแล้วเราได้ครูนัทสึมาแล้วนะคะเราได้แบบเออหลายๆคนที่แบบน่ารักๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากจัดโปรเจกต์ร้องเพลงขึ้นมาเป็น
คอนเสิร์ตการ
ทำ
คอนเสิร์ตการ
กุศล
คอนเสิร์ตทำคอนเสิร์ต
กุศล ใช่ๆแล้วก็เดินแต่ละภาคแต่ละภาคแต่ละภาคอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ด้วย คือโปรเจกต์เยอะมากเลยนะยังไงก็ฝากโปรเจกต์ที่ <chuckles> กำลังจะมีเร็วๆนี้ก็โปรเจกต์เพลงนะครับแล้วก็ ติดตามกันต่อนะครับในหลายๆโปรเจกต์ที่อยากจะเขาเรียกนะ present แล้วก็อยากจะโชว์ความสามารถในสิ่งที่เรายังทำได้อยู่นะฮะแล้วก็ฝากคุณรู้สึกกับน้องด้วยนะคะ